เอาวันนี้นะครับเราก็จะมาแกะ Unboxer นี่ครับหน้าสมาร์ทวอท Redmi Watch 5 Lite ได้มาในราคา 1,000 เท่าไหร่ 1,000 เท่าไหร่จำไม่ได้ 1,000 เท่าไหร่วะ 1,300 โอ 6.6 นะ เดี๋ยวผมขอหามีดหาของมีคม มาแงะ Demon flower อ๋อ เราก็ต้องแกะตรงนี้ปึ๊บนี่นะฮะ ดูวันที่ผลิต วันที่ผลิตอยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้หรือเปล่า นี่นะฮะ วันที่ 11 เอ้ย เดือน 11 2024 นี่ครับ เราก็มาแกะกันเลย แกะตรงนี้ จอ แกะให้ผมแกะครั้งแรกเลยนะเนี่ย ชึบ ออกมาแล้วก็จะเจออย่างนี้ เห็นหรือเปล่า ลงต่ำๆมา นี่นะ ในกล่องก็จะมีอันนี้ แล้วก็ ตัวเครื่อง แล้วก็ คู่มือ แล้วก็จะมี สาย USB Type C ไม่ใช่ สาย USB Type A to อันแนวเสียบข้างใต้มัน หมดแล้ว แค่นี้ ครับ เราก็จะมาแกะอันนี้กันเลย โอ้ย ดูดิ มันก็เงาสวยอยู่นะ แต่มัน เงาสวยแบบเขาเรียกอะไรวะ มันจะเป็นแบบสีเงินอะสีเงินแล้วแบบ เงินเงาอ่ะ สีเงินเงาอ่ะแต่อันนี้แบบ สีเงินแบบเงินสีเงินด้าน แล้วแต่ความชอบนะบางคนก็ชอบแบบเลื่อมเมาๆอันนี้แบบก็แบบ เลื่อมอยู่แต่ไม่แบบ ไม่ขนาดนั้นอ่ะ อันนี้ก็แบบมันก็เลื่อมอยู่นะ นี่ผมให้ดูความบาง อันนี้จะบางกว่า ปายตังเม ตังเมจะชอบหรือเปล่านะ ก็ใหญ่ ก็ใหญ่อยู่นะตังเม นี่ผมซื้อมาให้เพื่อนผมนะ เรามากดเปิดเลย เปิดครั้งแรกครับ แล้วมันต้องเชื่อมกับโอ้ทัดดีมาก ทัดดีมากเนี่ย ทัดดีกว่าไอเนี่ย ทัดดีมากครับโอ้โหอย่างโอ้โห อันนี้ไม่ได้พูดเวอร์ ทัดดีมากครับ มีภาษาไทยหรือเปล่ามีภาษาไทย อันนี้ให้ตังเมไปทำเอาแล้วกันนะตังเม บ๊ายบายผมทำแค่นี้ ออกยังไง